สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับนัตตี้นะคะที่ Channel M and N Ford นะคะสำหรับวันนี้นัตตี้จะพาทุกคนมาพบกับกระบะ Ford Ranger รุ่น Wildtrak นะคะ โมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในรุ่นนี้นะคะ เกียร์ธรรมดาราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้เป็น สี่คูณสอง ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนเกียร์ออโต้ สี่คูณสี่ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็สีพิเศษเลยที่ต้องเพิ่มราคาจากตัวรถขึ้นมาก็จะมีแค่สีส้มเพียงเท่านั้นนะคะ สีเดียวเลย เพิ่มราคาไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ในส่วนของรุ่น Wildtrak ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะมีออปชันเสริมเพิ่มขึ้นมาให้ก็คือจะมีเป็นฝาปิดกระบะท้ายไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ก็คือจะเพิ่มราคาจากตัวรถเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สามหมื่น บาท เดี๋ยวที่ท้ายรีวิวนะคะ นัตตี้จะพาไปชมการใช้งานของฝาปิดกระบะท้ายนะคะ ว่ามันพิเศษยังไงและใช้สามารถใช้งานได้ยังไงบ้างนะคะ เราไปชมรอบๆตัวรถกันเลยดีกว่าค่ะว่าในรุ่นโมเดล สองพันยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยต่างกันยังไงบ้าง สำหรับในรุ่น Wildtrak นะคะ สีที่เราคุ้นเคยที่เราจะเรียกเขาว่าสีเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย ก็จะเรียกว่าสีกาไฟ เป็นปีโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด เนี้ยก็คือจะเปลี่ยนเป็นสี Piano Black แล้วหรือเรียกง่ายๆเลยนะคะ เอาแบบชื่อเรียกง่ายๆเลยก็คือจะเป็นสีดำเงา อย่างที่ลูกค้าเห็นนะคะ ตรงกระจังหน้าจะเป็นสีดำเงาใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีส้ม ด้านข้างของกระจังทั้งสองฝั่งเลย ตัวนี้ก็จะคือเป็นเอกลักษณ์นะคะ เอกลักษณ์เฉพาะรุ่นของ Wildtrak เขาเลย โลโก้ของรุ่น Wildtrak ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ จะเป็นสีดำมาแล้ว อ่า แล้วก็มาตรงที่ด้านนี้นะคะ ไฟ ตัวชุดไฟของเขาเนี่ยจะเป็นไฟ แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ Daylight ตัวไฟ แอล อี ดี เนี่ยก็คือจะเป็น เฉพาะในรุ่นของ Wildtrak จะเป็นไฟ Bi แอล อี ดี นะคะ ก็คือตัวหลอดตัวของตัวหลอดไฟอะค่ะ จะสามารถปรับสูงต่ำได้ แล้วก็ตัวโคมนะคะ ก็จะสามารถปรับสูงต่ำได้เช่นกันนะคะ ต่อมาที่ ตัวไฟตัดหมอก ตัวนี้ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี มาให้ด้วย พร้อมกับเซ็นเซอร์หน้า ทั้งหมด ตัวนี้ถ้าเป็น สี่คูณสี่ อะค่ะ เซ็นเซอร์หน้าจะมีทั้งหมด หก จุด แต่ถ้าเป็น สี่คูณสอง เซ็นเซอร์หน้าจะมีอยู่ที่ สี่ จุดนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในห้องเครื่องกันก่อนดีกว่าค่ะ สำหรับในรุ่นกระบะ Ford Ranger ในทุกๆรุ่นเลยนะคะ อุปกรณ์มาตรฐานของเขานะคะ ที่มีมากับ Ranger ทุกรุ่นเลย ก็คือจะเป็นโช้คอัพฝากระโปรงแบบนี้เลย ก็คือ จะ ช่วยในเรื่องของการอำนวยความสะดวกในการใช้งานทั้งลูกค้าผู้ชายและลูกค้าผู้หญิงนะคะ ใช้งานได้แบบอย่างง่ายดายเลยในการปิดเปิดปิดฝากระโปรง แล้วก็รถยนต์ Ford ของเรานะคะ ก็คือเคลมมาว่าสามารถลุยน้ำได้อยู่ที่ แปดสิบ เซน เนื่องด้วยนะคะ การวางไดชาร์จ ระบบไดชาร์จนะคะ แล้วก็ระบบกรองอากาศที่อยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ Ford ของเรา ในรุ่นของ Wildtrak จะเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี จะมีเครื่องยนต์ทั้งหมด สอง ตัว สองพัน ซีซี ที่เป็นเทอร์โบเดี่ยว มาพร้อมกับแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะคะ แล้วก็เทอร์โบคู่หรือเรียกง่ายๆว่าที่ที่เราเรียกกันว่า bi-turbo นะคะ ก็คือเทอร์โบคู่ แรงม้าจะอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้านะคะ ด้วยเครื่องยนต์ที่เล็กก็จะทำให้ประหยัดน้ำมัน ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน แล้วก็ ฟอร์ดเรานะคะ รถยนต์ ฟอร์ดเราจะมีการ maintenance เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุก หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลหรือ หนึ่ง ปี ก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดค่าใช้จ่ายและประหยัดเวลาด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันตอนปิดฝากระโปรง นี่เลยค่ะ ง่ายๆเลย แต่ว่าอาจจะต้องอาจจะต้องออกแรงนิดนึงนะคะ อ่าใช้แรงนิดหนึ่ง เสียงมันจะดังอะไรเงี้ยลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะ ด้วย body ของรถยนต์ฟอร์ดเราที่ที่มีมีความแกร่ง แต่ว่าตอนเนี้ยคอนเซปต์ของ Ford เรานะคะ เปลี่ยนจากแกร่งแล้วเป็น Live the Ranger Life แล้วนะคะ ก็คือการใช้ชีวิตในแบบของ Ranger นั่นเอง มาต่อกันที่ด้านข้าง ด้านข้างตัวนี้นะคะ ตัวแม็กจะมีขนาด สิบแปด นิ้ว มาพร้อมกับสีดำก็คือทำสีดำเงามาให้เลยนะคะ ยางก็จะเป็นตัวยาง Bridgestone ก็ถือว่าเป็นยางชั้นนำนะคะ ยี่ห้อหนึ่งของประเทศไทยเลยสารก็คือยางตัวนี้จะสามารถเกาะถนนนะคะ แล้วก็ในการเข้าโค้งลุยน้ำได้เป็นอย่างดีเลย ลูกค้าสังเกตเห็นตรงตัวแก้มนะคะ กระจกมองข้างมือเปิดอะไรพวกนี้ก็จะเป็นสีดำเงาแล้วจากที่ตัวเดิมจะเป็นสีกาไฟ แล้วก็ตรงกระจกมองข้างนะคะ จะมีไฟส่องสว่างให้กับลูกค้าด้วย สติกเกอร์สัญลักษณ์ของคำว่า Wildtrak เลยค่ะ ด้านข้างประตูเลย มาพร้อมกับราวหลังคาสีดำนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำทั้งชิ้นเลย แล้วก็ sport bar ก็จะเป็น sport bar สีดำเงา แล้วก็ตัดด้วยสีส้มตรงนี้นะคะทำให้ดูก็คือให้มาดูเพิ่มมิติของตัวรถที่ให้มาดูสวยขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านท้ายกันบ้างค่ะ ด้านท้ายตัวนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเปิดฝาฝาท้ายให้ดูก่อนฝากระบะท้ายให้ดูก่อนนะคะ กระบะก็จะเป็นกระบะเข้ารูปจากโรงงานนะคะแล้วก็จะมีช่องต่อไฟ สิบสอง โวลต์มาให้นะคะอ่าตัวนี้จะเป็นกระบะจากโรงงานเลยเข้ารูปอย่างสวยเลยนะคะ ก็ฝาท้ายของเรานะคะ จะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะคะ ลูกค้าสังเกตว่านัตตี้สามารถเปิดปิดด้วยมือเดียวได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ ใช้งานได้อย่างง่าย ๆเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีกุญแจไว้สำหรับลูกค้าล็อกเวลาเก็บของนะคะ อย่างที่นัตตี้พูดไว้ตอนต้นคลิป เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีนึงว่าตัวฝาปิดกระบะท้ายไฟฟ้าเนี่ยมันใช้งานยังไงเนาะ แล้วก็กล้องนะคะมองหลังจะอยู่ตรงโลโก้ อันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak เขาเลย เซ็นเซอร์นะคะ ที่กันชนท้ายก็มีมาให้ทั้ง สี่ จุด อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายในกันต่อ อ่าภายในตัวนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูทางด้านใน เดี๋ยวนัตตี้ขออนุญาตนะคะ อธิบายการใช้งานของกุญแจรถก่อน ตัวนี้นะคะ กุญแจของเรา จะเรียกว่าเป็นกุญแจ keyless นะคะ ก็คือง่ายๆเลยลูกค้าแค่พกติดตัว บางทีลูกค้าผู้หญิงนะคะ หรือลูกค้าผู้ชายอาจจะถือของเยอะสองมืออะไรเงี้ยนะคะ กุญแจแค่พกติดตัวแค่นั้นเอง แล้วก็ลูกค้าแค่ล้วงมือลงไป อันนี้ก็คือสามารถเปิดประตูได้เลยนะคะ หรือปิดประตูล็อกประตูง่ายๆ ลูกค้าแค่เอานิ้วโป้งสัมผัสตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นการล็อกรถแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ด้านในนะคะ เบาะหนังก็จะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานเลย สีดำตัดสีส้มนะคะ ก็เป็นเบาะหนังแบบใหม่เนาะ อ่า เป็นเบาะหนังทั้งชิ้นเลย แล้วก็ เบาะนะคะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า ก็ช่วยในเรื่องของอำนวยความสะดวกการใช้งานปรับให้เข้ากับสรีระของผู้ขับขี่นะคะ เดี๋ยวนัตตี้ขออนุญาต ไปสาธิตทางด้านบนอธิบายทาง ภายในให้ดูกันต่อเลยนะคะ รถยนต์ฟอร์ดของเราพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ก็เป็นพวงมาลัยแบบผ่อนแรง ก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันได้เช่นกัน แล้วก็พวกปุ่มนะคะ อ่า นี่พวงมาลัยก็คือสามารถหมุนได้เลยมือเดียวหรือนิ้วเดียวนั่นเองนะคะ แล้วก็ปุ่มนะคะจะเป็นปุ่มมัลติฟังก์ชันอำนวยการสะดวกในเรื่องของการใช้งาน ฝั่งขวาจะเป็นปุ่มที่ปรับตัวหน้าจอฝั่งฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายก็จะเป็นปุ่มเพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้งานฝั่งซ้าย ก็คือในเรื่องของการปรับแอร์นะคะ เครื่องเสียง กดรับโทรศัพท์อะไรพวกนี้ค่ะเนาะ มาต่อกันที่หน้าจอ หน้าจอของเราจะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ ขนาด แปด นิ้ว ตัวนี้ก็จะเป็นระบบซิงค์สามนะคะ ก็สามารถใช้งานภาษาไทยได้นะคะ แล้วก็มี Navigator มาให้แล้วนะคะ ก็ ใช้งานได้อย่างอย่างง่ายดายเลยค่ะ ใช้งานได้อย่างสบายเลย ลูกค้าจะไปไหนแล้วคะ ลูกค้าใส่พิกัดลงไปเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะสามารถนำทางลูกค้า ไปได้ทุกเส้นทางเลยนะคะ แล้วก็หน้าจอตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto นะคะ Apple CarPlay อ่า ตัวนี้เป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ ลูกค้าสังเกตว่า อ่า ไปแล้วก็ ระบบ ระบบหน้าจอระบบซิงค์ตัวนี้ก็จะมีระบบช่วยโทรออกฉุกเฉินให้กับลูกค้าด้วยนะคะ อ่า ก็ตัวนี้ลูกค้าเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ ในกรณีที่ลูกค้าเกิดอุบัติเหตุรถชนพลิกคว่ำนะคะ แอร์แบ็กแตก แอร์แบ็กทำงาน หรือระบบการจ่ายน้ำมันนะคะ ถูกตัดระบบตัวนี้จะโทรออกไปที่หน่วยแพทย์ฉุกเฉินที่เบอร์ หนึ่งหกหกเก้า ให้กับลูกค้าโดยอัตโนมัติเลยนะคะ ก็ถือว่ามีประโยชน์มาก อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของปุ่มปัดเครื่องเสียงนะคะ เปิดปิดเครื่องเสียง อ่า แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวปุ่มปรับพัดลมนะคะ Air Auto อะไรพวกนี้ของเรามีมาครบเลย แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี มีมาให้สองจุดนะคะ ช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ อ่า นี่ของเราก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ในคันนี้ เป็น สี่คูณสี่ นะคะ ตัวนี้สามารถปรับ ตัวนี้สามารถปรับโหมดเล่นได้นะคะ มันจะเป็นก็ในเรื่องของ โฟร์ ขับสอง ขับสี่ อะไรเงี้ย สามารถปรับได้เลยนะคะ อ่า ก็มาดูทางด้านบนกันบ้างเลย ตัวนี้นะคะ กระจกจะเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติมาให้ในตัวที่ปัดน้ำฝนที่เป็นที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเก็บแว่น อ่า อำนวยความสะดวกมาครบครันเลยนะคะ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าอัตโนมัติเนาะ ถือว่าฟังก์ชันที่เราให้กับลูกค้ามานะคะ ก็คือฟังก์ชันที่ครบครัน พูดง่ายๆว่าสมกับราคาเลย ส่วนในเรื่องออปชั่นแคมเปญชุดแต่งอะไรพวกนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันหลังไมค์ได้นะคะ ลูกค้าทักมาหานัตตี้อ้ออยากจะพามาดูค่ะ ตรงนี้เป็นตัวปรับไฟ นะคะ ปุ่มเปิดไฟ ก็คือลูกค้าเปิดปรับง่ายๆเลยจะเป็นออโต้ไฟสูงไฟต่ำนะคะ ลูกค้าสามารถตั้งออโต้ก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ อ่าจะเป็นตัวปรับลูกค้าสามารถปรับไฟได้เอง จะให้มันระดับไฟสูงต่ำขนาดไหนนะคะ ก็คือปรับได้จากที่ตัวนี้เลย อ่า แล้วก็คลิกเข้าไป ขออนุญาตดับเครื่องยนต์ก่อนนะคะ ก็ ดูภายในกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชม ตัวฝาปิดกระบะท้ายนะคะ ไฟฟ้าว่ามันใช้งานยังไง แล้วก็รถคันสีส้มอะค่ะ ที่ต้องเพิ่มราคาอยู่ หนึ่งหมื่น บาทอะค่ะ ว่าสีมันสวยแค่ไหนพอดีตอนเนี้ยรถอะค่ะจอดอยู่บนโชว์รูมเดี๋ยวนัตตี้จะพาทุกคนนะคะ ขึ้นไปดูรถพร้อมกันด้านบนโชว์รูมเลยค่ะ มากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะมีอุปกรณ์พิเศษเพิ่มเติม เราจะเรียกว่าเป็นฝาปิดกระบะท้ายแบบไฟฟ้านะคะ ก็คือควบคุมด้วยระบบไฟฟ้า ตัวนี้เดี๋ยวนัตตี้สาธิตให้ดูดีกว่าว่ามันใช้งานยังไงนะคะ มันสามารถใช้งานได้สามแบบ ก็คือหนึ่งเลยลูกค้ากดที่รีโมทนะคะ กดที่ตัวปุ่มเปิดฝาท้ายตรงนี้สองที อ่า ตัวนี้ก็จะเลื่อนเปิดให้เลยนะคะ แล้วก็จะปิดก็กดปิดอีกสองครั้งเช่นกันที่รีโมท อ่า สามารถเก็บของ ได้กันน้ำกันลมได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งแบบที่สอง ลูกค้าสามารถ กดที่ตัวปุ่มที่ฝาท้ายได้เลยค่ะ กดเปิดปิดได้เลย พอเลื่อนปิดนะคะ ก็กดอีกครั้งหนึ่ง ใช้งานง่ายมากค่ะตัวนี้ สำหรับในรุ่นนะคะที่ติดตั้งฝาปิดกระบะท้าย แบบไฟฟ้าเพิ่มก็จะเพิ่มเงิน มาจากตัวรถอยู่ที่ สามหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ฝาปิดเรานะคะก็ยังคงเป็นฝาปิด แบบผ่อนแรงด้วยนะคะ สามารถเปิดปิดด้วยมือเดียวสบายๆเลยค่ะ ส่วนในแบบที่สามนะคะ เราก็จะมีมีปุ่มกดเปิดปิดอยู่ทางด้านฝั่งคนขับนะคะ ก็พาชมรอบๆตัวรถกันไปแล้วนะคะสำหรับโปรโมชั่นหรือแคมเปญนะคะ ลูกค้าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สอง สอง แปด แปด เจ็ด นะคะ หรือว่าลิงก์ไลน์ที่ทางด้านล่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวนัตตี้จะทิ้งรายละเอียดนะคะ ข้อมูลการติดต่อไว้ให้ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางเลยนะคะ ฝากลูกค้าด้วยเข้าไปกดไลค์กดแชร์ที่เพจ Facebook นะคะ Ford Promotion โดนใจในนั้นนัตตี้จะมีการอัปเดตการส่งมอบรถนะคะ ของลูกค้าต่างๆ หรือการแต่งรถให้ได้ชมกันนะคะ ยังไงสำหรับวันนี้นะคะนัตตี้ต้องขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านัตตี้นะคะ จะมารีวิวในรุ่นไหน ที่เพิ่งเปิดตัวของของโมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด ให้ดู อาจจะเป็นคลิปหน้าอาจจะขอเป็นตัว Everest ดีกว่านะคะ ลูกค้ากดติดตามไว้ได้เลยค่ะ กดสั่นกดสั่นกระดิ่งไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวนัตตี้จะมา เดี๋ยวนัตตี้จะมารีวิวให้ได้ชมกันนะคะ ยังไงวันนี้นัตตี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย